สวัสดีครับตานนท์ครับเจอกันอีกแล้วครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรมา
ครับ วันนี้ก็เป็น
ให้ FC ดู
สายหลวงปู่กาหลงครับสายหลวงปู่หง
สายหลวงปู่กาหลงโอ
หลวง้ปู่
สุดยอดเลยครับ
คำบุกและอีกหลายเกจิภาคอีสานครับ ยังจดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวลืมเอาอันแรกเลยไหมครับพี่
ครับ
เป็นตะกรุดช้างผสมโขงหลวงปู่กาหลง
โอ้โห
ดอกเนี้ย ดอกสวย 2,500 นี่นะครับนี่นะครับยันแบบนี้
หลวงปู่กาหลง
ครับนี่แล้วก็หมายเลขนี้นี่
มีหมายเลข
32ออกไปแล้ว <laughs> เป็นตะกรุดช้างผสมโขงนะครับแล้วอีกดอกหนึ่งอันนี้เป็นเงินนะครับนี่เงิน
ครับผม อืม
อันนี้เป็นเงินแต่อันนี้ก็ 2,500 เหมือนกันแต่ได้เงินนะครับนี่ได้ตรงนี้เป็นเงินแต่อันนี้ปกติราคาเท่ากันแต่อันนี้มีตำหนิหน่อยนึงก็คือทองตรงนี้ลอกออกไป
อ๋อราคาเท่ากัน อ๋อ
คือเจ้าของเก่าอ่ะเขาใส่หลอดแล้วเขาหยอดกาว แล้วเวลาดึงออกมาแกะออกมาเนี่ยกรอบหลอดมันแตก
อ๋อ อืม
พอดึงออกมาปุ๊บทองร่อนติดมาด้วยเสียดายมากนี่นะครับแต่หมายเลขยังเห็นอยู่นี่นะครับเป็นรุ่นเดียวกันช้างรุ่นช้างผสมโขงนี่นะครับ
อืม
อันนี้ได้เงินหัวเงินนี่หัวเงินไทยเงิน 2,500 อันนี้ไม่มีเงินอันนี้เป็น ตะเล็ดธรรมดาเป็นไอ้เหล็กธรรมดา นี่นะครับ ดอกละ 2,500 เลือกเอาได้เลยครับ2ดอกดอกไหนก็ได้ ครับผมต่อไปเป็น พระผงครับ ปู่เสือ หลวงปู่กาหลงปี 51ครับ300
ปู่เสือ ของหลวงปู่กาหลง 300นะครับ
ครับผม ต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่กาหลงเหมือนกันอันนี้เป็นเหรียญรุ่น4เขาเรียกเหรียญรุ่น
เหรียญรุ่น4นะครับ
4 หลวงปู่กาหลงนะครับปี36เหรียญมหายันปี36เหรียญละ500มี2 เหรียญ
ยันเต็มด้านหลังเลยนะ
ครับผมเขาเรียกเหรียญมหายัน
ด้านหน้าด้านหลัง
ถูกต้องครับ
เหรียญ300เหรอ
เหรียญละ500อัน
500ใช่
นี้เหรียญละ500นะครับนี่นะครับแบบนี้
500 นะครับ 500
เหรียญละ500นี่นะครับแคปหน้าจอส่งได้นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ สร้างโบสถ์ หลังที่10วัดวังทอง สวยไหมพี่เหรียญสวยไหม
อืม
เหรียญสร้างโบสถ์หลังที่10ของวัดวังทองนะครับหลวงปู่กาหลงปลุกเสก
อ๋อ
หลวงปู่กาหลงปลุกเสกเหมือนกันเหรียญมี4เหรียญเหรียญสวยๆเลยพี่วิ่งวิ่งเลย
มี4เหรียญ
เหรียญละ300
เหรียญละ300นะครับ
เป็นหลวงปู่กาหลงนะครับสร้างโบสถ์หลังที่10ให้วัดวังทอง ต่อไปเป็นเหรียญตะกร้อครับ เหรียญตะกร้อ
หลวงปู่สุดเหรอ
หลวงปู่กาหลงครับ
อ๋อหลวงปู่
ครับหลวงปู่กาหลงเหรียญตะกร้อเดี๋ยวพี่ผมแกะให้ดู นี่นะครับ อันนี้เหรียญละ600เหรียญตะกร้อ
เหรียญละ600 นะครับ
ครับมีมาพร้อมซองเลยนะพี่ยศนะนี่
อืม
แบบนี้นะครับพี่นี่ มีซองอย่างนี้ นี่นะครับเหรียญละ600เหรียญตะกร้อ นี่นะครับหลวงปู่กาหลงเป็นเหรียญ เหรียญพญาหมูพลิกแผ่นดิน เหรียญหลังยันพญาหมูพลิกแผ่นดิน หลวงปู่กาหลง500เหมือนกัน
500นะครับ
ครับผมนี่นะครับมีซอง ดูนะครับ เหรียญหลังพญาหมูมี โค้ดมีหมายเลขครบหมดนะครับ ต่อนาคปก
พระนาคปก
หลังศิวลีหลวงปู่กาหลง
นี่ก็หลวงปู่กาหลงเหรอ
ใช่ครับผม อันนี้เอา300ครับ
300 นะครับ
ครับผม ต่อไปเป็นนางพญาหลวงปู่กาหลงเนื้อโลหะ เอา300ครับ
นี่หลวงปู่อะไรเนี่ยกาหลง
ต่อ หลวงปู่กาหลงเหมือนกันแต่เป็นเนื้อโลหะ
อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่านางพญาเนี่ยเหรียญเป็นเหรียญนางพญา
อืม
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่กาหลง นี่นะครับ หลวงปู่ทวดมีเม็ดโค้ดนะครับ
อ๋อ ปู่กาหลงปลุกเสก
หลวงปู่กาหลงปลุกเสก อันนั้นเอา500ครับพร้อมเลี่ยม
500นะครับ
ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่คุย นี่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่คุยเนื้อทองแดง รูปหล่ออุ้มบาทมีผงนะครับ ตรงบาทท่านมีผงอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
เนื้อทองแดงเอา500ครับ ปี50หลวงปู่คุย ต่อไปเป็นล็อกเก็ต อันนี้สร้างมาเยอะนะครับ สร้าง999องค์ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่คุยเดี๋ยวผมเอาให้ดู
อืม
เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่คุย เขาเรียกว่าล็อกเก็ตอุ้มบาท หลังอุดผงฝังเกษาฝังแผ่นตะกั่วจาน
อืม
หลวงปู่คุย อันนี้ 800 ครับผม
800นะครับ
ต่อไปเป็นลิงลมพญาลิงลมหลวงปู่คุย เป็นพญาลิงลมหลวงปู่คุย สร้าง 2,000 ตัว เนื้อทองเหลือง ปี50 400 ครับพญาลิงลม
400นะครับ
ไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียน ปี18เอา300
หลวงพ่อเขียนปี18 300นะครับ
ครับ เอา 300ครับ อ่ะต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่คำบุ
ปู่คำบุ
เป็นเนื้อผงครับ เนื้อผงหลวงปู่คำบุสร้างไม่เยอะครับ อันนี้มีราคาไหมพี่ข้างๆเนื้อผงหลวงปู่คำบุนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเจริญไอเนื้อผงเจริญพรบนรุ่นเจริญพรบน88ปี 54เอา 400ครับ
400 นะครับผม
สร้างน้อย แล้วก็เดี๋ยวนะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่หง นี่เหรียญนี้ เหรียญหลวงปู่หงนะครับเขาเรียกเหรียญรุ่นเก้ามงคลหลวงปู่หงครับ ปี 48 เอา300ครับ
ปี 48
เหรียญรุ่นเก้ามงคลหลวงปู่หง400ปี48ครับเป็นเหรียญ อ่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เร็ว เป็นรูปหล่อหลวงปู่เร็ว นี่นะครับมี2องค์ เนื้อทองแดงลงยานะครับ
ครับ
รูปหล่อปั๊มทองแดงลงยาปู่เร็วปี55วัดหนองโนจังหวัดอุบลองค์ละ400ครับ
โอ้ องค์ละ400นะครับ
ใช่ครับผม อ่ะต่อไปนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่เกี้ยงรุ่นเจริญพรบน ปี เดี๋ยวนะครับ ปิดตาหลวงปู่เกี้ยงรุ่นเจริญพรบนปี54อันนี้เป็นเนื้อไอ้นี้นะครับเนื้อมันปลาเป็นไม้
ปี 54อ่ะ อ๋อเหรอ
เนื้อมันปลานี่นะครับ
อ๋อ อ๋อต้นมันป่า
มีจานเต็มองค์เลยแล้วก็มีผงอุดเนี่ยผงหน้าท้องเนี่ยพี่หน้าท้องมีผงแล้วก็มีเกศาแล้วก็ฝังตะกรุดทองคำเนี่ยนะ
อ๋อ อืม
ของหลวงปู่เกี้ยงวัดโนนแกดนะพี่นะ
เท่าไหร่
อันนี้ราคา 1,500 พี่
1,500 นะครับ
หายากพี่ อันนี้เป็นเนื้อไม้พยุงแดง
อืม
1,500 เหมือนกัน
สวยนะเขาทำเป็นไม้
ครับฝังตะกรุดทองคำอุดผงมีเกศาอันนี้เหมือนเกศาจะหลุดไปละ
อืม
องค์ละ 1,500 เหมือนกัน ครับ อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งหลวงปู่เกี้ยงเหมือนกันวัดโนนแกดเหมือนกันอันนี้เป็นปิดตาสามหน้า เขาเรียกว่าปิด
นี้เนื้อโลหะใช่ไหม
ครับปิดตารัตนะ สามหน้าปี53หลวงปู่เกี้ยงวัดโนนแกดเหมือนกันอุดผงเหมือนกันนี่พี่อุดผงก้นเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเนื้อทองเหลือง อันนี้เอา300นี่นะพี่นะ300นะครับ ต่อไปเป็น อันนี้งั่งไม่รู้ที่ไหนพี่
อ๋องั่งเท่าไหร่งั่ง
อลังการเลยเนื้อดีเหมือนกันนะ เอา200ต่อไปเป็นขุนแผน3หมู่บ้าน กินน้ำบ่อเดียวกันตะกรุด9ดอกหลวงพ่อกรอยวัดเขาดินใต้จังหวัดบุรีรัมย์ปี51
อืมมีตะกรุดด้วยนะ3 ดอก
สายเสน่ห์พี่อันเนี้ยเสน่ห์แรง500ครับพี่
โอ้
องค์เนี้ย500ครับพี่ต่อไปเป็นหลวงปู่ฤทธิ์ เดี๋ยวนะพี่หลวงปู่ฤทธิ์ เอา400ครับเหรียญนี้
หลวงปู่ฤทธิ์
วัดชลประทานบุรีรัมย์ครับเอา400พร้อมแหนบไปเลย อันนี้เป็นแมงมุมครับหลวงปู่คลี วัดศรีลำยองครับ
อืม
อันนี้เป็นเนื้อกะไหลนะครับเป็นเนื้อกะไหลพ่นเงินเป็นเนื้อพ่นเงิน อันนี้เอา300เป็นหลวงปู่จื้อครับ
หลวงปู่จื้อ
เนื้อทองแดงมันปู เหรียญนาคปกรุ่นแรกหลวงปู่จือครับวัดเขาตะเงาะ
หลวงปู่จือนะอ๋อหลวงปู่จือ
ครับวัดเขาตะเงาะเอา300ครับปี58 เนื้อ
300 ปี58
ครับผม แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่จือเหมือนกัน อันนี้เอา200ปี57เป็นเหรียญแจกนะครับ
อืม
เนื้อตะกั่ว เหรียญแจก เอา200แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงเป็นเหรียญเม็ดกระดุมหลวงปู่หง อ่ะพี่ เหรียญเม็ดกระดุม
หลวงปู่หง
เม็ดกระดุมหรือเม็ดแตงพี่เม็ดแตงวะ
เม็ด เม็ดแตง
เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่หงปี55ครับ4เหรียญเอา 500ครับผมเป็นหลวงปู่หงนะครับ
สี่เหรียญ500นะ
ต่อไปเป็นหลวงปู่ผางปี28อันนี้เอา300หลวงปู่ผางปี28เอา300วัดสโมสรอันนี้หลวงปู่ศรีวัดสโมสร
หลวงปู่ศรีวัดสโมสร
ใช่
เท่าไหร่นี่
เอา200ครับ
200นะครับ
ปีลึกนะพี่ปีหนึ่งกว่า อันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่เจียม ตะกรุดคู่หลวงปู่เจียมพร้อมเหรียญอันนี้ 1,000 ครับ 1,000 บาทอันนี้มีดหลวงปู่คำบุก เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ
ครับผม
นี่เป็นอย่างนี้เนื้อเหล็กน้ำพี
ราคาเท่าไหร่
เอานี้เอา 1,500 ครับ
1,500นะครับ
เนื้อเหล็กน้ำพีหลวงปู่คำบุก 1,500 ต่อไปเป็นเหรียญรวยเงินรวยทองหลวงพ่อลุนวัดป่าเลไลจังหวัดมหาสารคามปี62พร้อมเลี่ยมเอา 300ครับอันนี้เป็นเหรียญไม่รู้ที่ไหนออกครับนาคปก
300นะครับ
เอา100 บาทเขาเลี่ยมทองมานะพี่เนี่ยเขาเอาทองออกไปแล้ว ครับ เอา100 บาทอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะครับวัดผาเหล็ก หลวงพ่อวันวัดผาเหล็กเอา300หลวงพ่อวันวัดผาเหล็ก เอา300
พระสายกรรมฐานมั้ง
น่าจะใช่ครับ อันนี้เป็นที่บริหาร วัด สิทธารามจังหวัดโคราชปี19เอา 300ครับ
300นะครับ
อันนี้เป็น หนุมานพิชิต หนุมานพิชัยสงครามหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูปี54หนุมานพิชัยสงครามหลวงปู่คำบุนะครับปี54เอา300ครับ ต่อไปเป็น เหรียญ ทิตะเปโล ทิตะเปโม อาจารย์บุญมาครับวัดสิริสารวันจังหวัดอุดรปี 18เหรียญนี้เอา300ครับ
โอ้
ต่อไปเป็นตะกรุดปืนแตกหลวงปู่แก่น วัดทุ่ง ประชา วัดทุ่งอะไรเนี่ยพี่เดี๋ยวนะ ตะกรุดหวายปืนแตกหลวงปู่แก่น วัดเขื่อนท่าทุ่ง นาประชาสรรค์
โอ้
ครับอันนี้เอา เดี๋ยวนะพี่ผมดูราคามีเขียนว่าเรื่องนี้เอา400 ต่อไปมีพระเป็นพระลาวนะครับ เนื้อเงิน นี่พระลาวอยู่นี่
พระลาว
ครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นรุ่นเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงิน ยานท่านทีเป็นยานท่านทีพระลาวนะครับ วัด อะไร วัดอะไรเนี่ย วัดศรีลาเนี่ยพี่วัดโคเสลา
อืม อยู่ประเทศลาวใช่ไหม
เมืองหลวงพระบาง
โอ้อยู่หลวงพระบาง
ประเทศลาว อันนี้เป็นเนื้
นี่องค์เท่าไหร่
อเงินนะพี่
เนื้อเงินเหรอ
เอาองค์ละพันอันนี้เงินลงยา
อืม
เอาองค์ละพันครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับเผื่อเป็นคนลาวเราก็ส่งให้นะครับ
อืม
เผื่อมีใครสนใจ
คลิปนี้หลักๆก็เป็น
คลิปนี้หลักๆก็เป็นหลวงปู่กาหลงครับ
หลวงปู่กาหลงเนาะ
เป็นหลวงปู่กาหลงหลวงปู่เกลี้ยง ครับผมแล้วก็ ประมาณนี้ครับ
ทั่วๆไปเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ใครสนใจก็
เบอร์โทรนะครับ 0814276094 นะครับ add ไลน์ก็ขึ้นเลยนะครับในไลน์ผมชื่อนนท์นะครับแล้วก็ทักในไลน์มานะครับว่าต้องการพระองค์ไหนนะครับถ้าใคร
ครับ
add ไลน์ไม่ติดก็ให้โทรมาได้ครับผม
ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
สวัสดีนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดี